ของบีมหัวเล็กไงเลยบีบยากหน่อยอันนั้นหัวใหญ่
อ๋อบีม
เข้าใจป่ะ
หัวใหญ่ออกง่ายของนาวาหัวใหญ่ออกง่ายของบีมต้องใช้แรงเยอะเพราะหัวมันเล็กอ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องบีมกับพี่นาวาทำคุกกี้กันเองนะโดยให้แม่บีเนี่ยเป็นลูกมือ
อ่า นี่หัวเล็ก ตอนแรกต้องตีเนยก่อน
อ่ะตีเนยทำไงครับ
จริง
เอาไปเอาไม้มาดิบีม
นี่ไง
ไม่ใช่ไม้หน้าสามอะ
<laughs> นี่
ตีเนย
อ่ะ
ใช้นี่
พี่วาช่วยตีดิ ยังไงอะ
กด คนเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยช่วยกันผสมใช่
อ๋อให้มันเละๆเหรอ โอเคขั้นตอนนี้ให้มันเละๆนะครับให้แม่ช่วย
ต้องให้เนย
เละๆก่อนฮะ
เละก่อน
โอ้โหโหโหท่าเขาได้อุ้ยเนยจับเป็นก้อนเลยอ่ะดูดิ
ปล่อย
ต้องให้เชฟทำออกต้องเคาะงี้เคาะแหมเป็นไงเป็นไงนี่คน
มือชีพมือชีพมือชีพ
ขั้นตอนต่อไป ใส่ น้ำตาลครับ
หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย
หมดเลยอ้าว เดี๋ยวใส่ผงแป้งให้พี่นาวาใส่ ต้องใส่น้ำตาลนะครับเพื่อความหวาน
เนยน้ำตาล
คนให้เข้ากัน
ใช่ต้องคนให้เข้ากัน
คนละฟอง
ขั้นตอนต่อไปอะไรครับ
ตอกไข่ใส่ครับไข่ไก่2 ฟอง
มาดูว่าใครจะไข่แตกก่อน
พี่นาวาตอก อ๋อ อ้าวบีมตอก สรุปคน
ตามด้วย
ตามด้วยอะไรครับ
แม็กกี้
กลิ่นวานิลาครับ2 ช้อนโต๊ะไม่ใช่ช้อนโต๊ะ2ช้อนชา
กลิ่นวานิลา
ช้อนโต๊ะเลยเหรอ
มันชาอ้าวให้นาวาคน
ให้พี่นาวาคุณมั่ง
อ้าวนาวาคนบีมจับไว้บีมจับให้พี่นาวา
ขอชิม จืดอ่ะ
บีมจับให้พี่นาวาหุยหอมอ่ะ หอมแล้วทุกคน
มันเหมือนแบบไข่
หุยหอมนะ
เป็นไข่เจียวไข่เจียวพระอาทิตย์ตอนนั้นอ่ะ
แต่เราต้องคนเยอะๆเพื่อให้มันเข้ากันนะ
โยจำไข่เจียวพระอาทิตย์ได้ไหม จำได้
ช่วยกันทำช่วยกันทำ
คนเบาๆค่อยๆคน
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
นี่ให้มือโปรคนโอ้ หอมครับหอมทุกคน เชฟบีมเขาคนอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจโอ้ยโอ้ย
เบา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  เริ่มเมื่อยยังถ้าเมื่อยให้พี่นาวา
เปลี่ยนหูมั่ง
นาวาคนบีมจับ tag team กัน นั่นแหละนั่นแหละคนแบบพี่นาวา
นี่ครับแป้งของเราใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไป
ใส่ผงฟูครับ
ใส่ผงฟู
หมูฟู
ผงฟู 2ช้อนชาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ช่วยกันที
ใส่ผงฟูในแป้ง เอานาวาค่อยๆใส่แป้ง
จับสองมือจับสองมือเดี๋ยวหก
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ นั่นแหละ
เดี๋ยวผัดกันเคาะ
เฮ้ยท่าได้ท่าได้ท่าได้
เชฟมือเลย
เชฟเบเกอรี่
นี่เคยทำนะ
เนี่ย
ดูภูเขาไฟ
ให้มันละเอียดนะให้แม่คนก่อนหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยเทอีกแล้วก็คนใหม่ใช่ป่ะ
พอใช่ จะได้เข้ากันง่ายๆ
ตะล่อมไปเรื่อย
ขออย่างนี้
โอเค
เคาะงั้นแหละออกไป แป้งก็จะละเอียดลงมาข้างล่าง
โอ้ เนียนแล้วทุกคนยังไงต่อไป
ตักใส่ถุงบีบครับ
ตักใส่ถุงบีบ
ใช่
ตักใส่ถุงบีบ เอาแล้วขั้นตอนบีบแล้ว
เดี๋ยวก็รู้บีบสวยเบา
สวยดี
ยังไงต่อไปอ๋อเขย่าเขย่าสักพักถุงแตกล่นมาหมด
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ไอมันจะมีเล็กๆอยู่ที่ก้นไหมเหรอ
มีเดี๋ยวบอกให้ว่าทำไง
อ๋อโอเค
ยัง
นี่ทุกคนดูดิ ไอติมโคน ไอติมโคน
ไอติม
แม่บีบอกว่าซ้อนสองถุงจะบีบง่ายครับ
นี่ครับเอาหัวมา
ชี
มีสองลายเหรอ
ใช่มีเยอะกว่านี้อีกแต่เอามาสองลาย ตัดครับ
ตัด
ตัดปลาย
ตัดปลาย
ชับ
ชาร์ปนิ้วตัวเอง
ชับ
ชาร์ปชาร์ป ชาร์ปชาร์ป
ใส่หัวไปครับ
ครับ
ใส่หัวย่อนหัวลงไป
นิ้วก้อยขาด
ชาร์ป ชาร์ปอย่างนี้ชาร์ปอย่างนี้ให้หัวโผล่มาอย่างนี้
อ่า
ยังไงต่อไป
ครับ
ชาร์ป
นิ้วก้อยขาด
ตัดอันนี้ครับ
ตัดอันนี้ครับ
ครับ
ชาร์ป ตัดนี้ครับชาร์ป
ครับ
ยังไงต่อไป
ใส่ลงไปครับ
ชาร์ป
ใส่ลงไปครับ
ครับ จากนั้นก็ครับ
ใส่ไปครับ ยังไงต่อไป
บี
นี่ครับ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวเวลาบีบก็ลงมา
บีบเดี๋ยวมันลงมาเอง
ใจเย็นเย็นครับพี่
ใส่ถุงลงไป
ครับ
ใจเย็นเย็น
ชาร์ปชาร์ป
เย็น
นี่ครับ
ไว้
อย่าเพิ่งขั้นตอนนี้รอก่อน
นี่ครับ
อะไรครับ
บีบอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมตามรอยวง
อ๋อนี่สาธิตให้ดูใช่ไหม
เนี่ย
บีบใส่วงยังไง แบบนี้
ครับ
ชาร์ปชาร์ปชาร์ป
เอาไปไหม
นี่ อันนี้บีบอันนี้ให้ดู
ชอบสองรอบ
ลายเป็นแบบนี้นะ
ชาร์ป
วิลายอันนี้สวยกีบเยอะว้า อ้าวลงมือ
บีบ จิ้มลงไปเตี้ย
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละใกล้เคียงใกล้เคียงอ้าวนี่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตะแคงนอน
นี่เขาบีบอะไรเนี่ย
ไอ้ขอเปลี่ยนที่จะ
คุณบีบอะไรคุกกี้อันจิ๋วไง
อะ
นี่ดูเชฟ
มืออาชีพ
ดูเชฟของจริงนี่ดูการบีบเป็นไงอันนี้ ชาร์ปนี่
นี่
ชาร์ปแน
ครับ
่ นี่เป็นไง
แบบนี้ไหม
เอามามือสมัครเล่นมา
แบบนี้ไหม
ได้
มือสมัครเล่นมือสมัคร
กด
เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นอันใหญ่ให้ดู
เล่นมา
มันขึ้นอยู่กับเรากด
เอาใหญ่กว่านั้นอีกนาวา
กดแล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้
แบบนี้เหรอ เดี๋ยวขอทำมันใหญ่
นั่นแหละ
มันต้องจุ่มลงไปด้วยใหญ่ๆมากเดี๋ยวเวลามัน
ประมาณนั้นแหละ
แผ่แล้วมันเดี๋ยวติดกัน
นี่เดี๋ยวเราจะทำไปให้พี่นุกินนะครับ
เนี่ย ฝีมือการบีบของเด็กๆ
ให้นุกูลกิน อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สุกนะ โอ
บีมต้องจิ้มมั้นลงไปที่ตัวด้วยอย่างเงี้ยของบีมหัวเล็กไงเลยบีบยากหน่อยอันนั้นหัวใหญ่
อ๋อบีม
เข้าใจป่ะ
หัวใหญ่ออกง่ายของนาวาหัวใหญ่ออกง่ายของบีมต้องใช้แรงเยอะเพราะหัวมันเล็กใหญ่กว่านั้นหน่อยบีม
นี่หัวเล็ก หัวกีบดอกเล็ก
เหมือนได้ออกกำลังกายในตัวไปด้วย
ใช่
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาปวดมือ
แล้วกด
โอเคครบแผ่นแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผ่นใหม่
ผมเจ้าวันเนี้ย
แผ่นใหม่มาแล้วอ้าวเริ่ม
บีบ
ฝึกฝนไปฝึกฝน
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว แม่
เดี๋ยวเราได้ไปอบกันแล้วเนี่ยทัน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  เสร็จแล้วครับเนี่ย ไปเข้าเตาอบกันครับ
เอามาถือของตัวเองอ่ะอันนั้นสองอันนั้นเดี๋ยวแม่มาเอาเอง เอาใส่สองอันก่อน
ตอนนี้เตาของแม่บีวอร์มแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ป้า มิมอยากเห็นอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวรอสุกเดี๋ยวรอตอนสุกเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวแม่ใส่เตาเองนะครับ
อ้าว แม่ต้องเป็นคนใส่เตาเองเพราะมันร้อนนะขั้นตอนนี้มันอันตราย ใส่ได้สี่เลยใช่ป่ะ
ใช่
วิเจ๋วเตาอันนี้ดีมากใหญ่ด้วย ว้าว
ไปครับ
ไปไหน
ปิด <laughs> เสร็จแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่
ไม่เร็วอ่ะ
20 นาที20-25 นาทีประมาณนี้
แข่งว่าวแข่งว่าวอุ้ยทำไมมันไม่เป็นกีบเลยอะ
อย่างนี้แหละเขาจะเห็นแค่ลายนิดๆหน่อยๆ
จริงอ่ะ
ใช่
อันนี้ของใคร
นาวา
ขั้นตอนนี้แม่ต้องทำนะมันร้อน
ใช่
อันตราย
แล้วพักให้เย็นแล้วค่อยเก็บพักให้แบบไม่ถึงกับเย็นนะอุ่นๆแล้วค่อยเก็บใส่กล่อง
โอเค อุ้ยอันนี้สวย ได้อยู่อันนี้ สวยงามสวยงาม สีกำลังดี
ถ้าอยู่ข้างล่างสีจะไม่ค่อยเข้มไงแต่ถ้าอันด้านบนน่ะโดนไฟ เยอะหน่อยก็จะเข้มหน่อย เพราะว่าอันนี้เตาอบมันไม่ใช่แบบสำหรับขนมโดยตรงไง นะพอบีบแล้วออกมาหน้าตาก็คล้ายๆกันหมดอะ
ได้อยู่ได้อยู่แข็งด้วยนี่กรอบกรอบกรอบ
นี่
นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเราก็ เราก็
กินกันเลย
กิน
ชิมก่อน ชิมครับ
กินเลยนะ
กินเลย
นี่คุกกี้ที่คุณทำเป็นไงรสชาติ
ฝีมือตัวเอง
ลืมถ้าใส่วานิลา3ช้อนโต๊ะเป็นไงเอ๊ะ3ช้อนชา
กินมันก็จะเข้มเกินไปเปล่ากินมันฉุนเกินไปเปล่า
ก็ใส่ตามค่ามาตรฐาน
เป็นไงนาวาอร่อยไหม
หอมวานิลา
หอมไหมล่ะฮะเป็นไงดีไหม
คุกกี้เนยสดอร่อย
กินนี้ของคุณที่เป็นๆอ่ะ
นี่ พอเขาสุกลายเขาก็จะน้อยลงนะ
ใช่แต่ก็จะเห็นเป็นลายอยู่
ใส่กระปุกครับเลี้ยงไปกินไปโอ้ ว่าอะไรอะกินอีกแล้ว
เรียงไปกินไปเรียงไปกินไป
เต็มแล้วบีมปิดฝา อะไรอ่ะกินอีกแล้ว นาวาปิดฝา
ปิดพร้อมกัน
ปิด
3 2 1
ดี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 ให้ตรงล็อกก่อนตรงล็อกก่อน นี่เรียบร้อยบรรจุนี่เป็นไงโลโก้โลโก้โลโก้บีม บรรจุเรียบร้อยพร้อมจำหน่ายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย